สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำแอปพลิเคชันไว้สำหรับเปลี่ยนหน้าปัดหรือว่า Watch Face ให้กับ Mi Band 6 นะคะ อย่างแรกก็ต้องเข้ามาที่ Google Play นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Mi Band 6 ค่ะ แล้วก็เลื่อนหาแอป Mi Band 6 Watch Face นะคะ จากนั้นก็ติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดเข้าแอปกันค่ะ ด้านในนะคะก็จะมี Watch Face ให้เลือกมากมาย แต่ถ้าเลื่อนดูจริงๆนะคะ คือมีน้อยมากเลยถ้าเทียบกับ Mi Band 5 คือเขาอาจจะอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังมีแค่นี้อยู่ และเราก็สามารถมาเลือกได้นะคะ ว่าเราต้องการภาษาเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอะไร แล้วก็หน้าปัดอยากได้เป็นแบบตัวเลขหรือว่าเป็นแบบเข็มนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะลองเปลี่ยนให้ดูนะคะ อันนี้เลือกแบบดิจิตอลนะคะ แบบตัวเลข สมมติว่าอยากได้อันนี้นะคะ ก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มมุมขวาด้านล่างนะคะ เพื่อดาวน์โหลดค่ะ ถ้ากดไปแล้วนะคะ มีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะคะ รอสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็กดปิดกากบาทที่มุมได้เลย จากนั้นก็ให้เรากด Open Mi Fit นะคะ แล้วก็จะเด้งเข้าแอป Mi Fit ที่อยู่ในเครื่องเรา แล้วก็ไปที่อุปกรณ์ Mi Band 6 ของเรานะคะ กดไปที่ร้านค้าค่ะ เลือกตัวจัดการ นี่ค่ะ หน้าปัดที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้แล้ว แล้วก็กดซิงค์หน้าปัดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าปัด Mi Band 6 ก็จะเปลี่ยนไปตามรูปแบบที่เราเลือกเอาไว้เลย ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ